Mission to the Moon. Continue with your mission.
Mission to the Moon Good Night ผ่อนคลายกล่อมใจและดำดิ่งไปกับความหมายของชีวิต
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Good Night Podcast ที่จะมาส่งคุณเข้านอน กับเรื่องราวของการค้นหาความหมายชีวิต ในเชิงปรัชญา หรือแนวคิดในแง่มุมต่างๆ ผ่านการออกแบบเสียง ที่จะกล่อมให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย ละทิ้งทุกเรื่องกังวลใจ และมี Good Night ก่อนหลับไหลในคืนนี้ ก่อนอื่น อยากให้ทุกคนหลับตาลงช้าๆ ปลดพันธนาการความคิดต่างๆ ในสมองที่แล่นไปแล่นมาตลอดวัน นึกถึงเพียงร่างกายของเราที่นอนราบสัมผัสเตียงนุ่มๆ ค่อยๆ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า และลองหายใจสูดรับเอาอากาศบริสุทธิ์ที่อบอวลทั้งบริเวณห้องดู รู้สึกสบายขึ้นไหม เวลาของวันนี้ได้หมดลงแล้ว แล้วคุณเองก็พยายามได้ดีมาก บนโลกใบนี้มีจำนวนมนุษย์อาศัยอยู่มากกว่า แปดพัน ล้านคน ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละคนต่างก็จะมีคุณสมบัติและเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ต่างกันออกไป ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่ามนุษย์ล้วนมีข้อแตกต่างกันมากมาย แต่คุณก็เคยอดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นหรือไม่ ข้อเท็จจริงมีอยู่ว่า มนุษย์คือสัตว์ที่อยู่ร่วมกันเป็นสังคม ประกอบกับความสะดวกรวดเร็วของการติดต่อสื่อสารในยุคปัจจุบัน ที่ทำให้ผู้คนส่วนใหญ่สามารถทำความรู้จัก และเห็นภาพชีวิตของคนอื่นได้ง่าย ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย จึงไม่แปลก หากเราจะลองมองใครสักคน แล้วหันย้อนกลับมาดูตัวเอง เพื่อหาว่าระหว่างตัวเองกับอีกฝ่าย มีอะไรบ้างที่ไม่เหมือนกัน จริงอยู่ที่การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นเป็นเรื่องปกติของสังคมมนุษย์ ทว่าจะมีสักกี่คนที่รู้ทันว่ากำลังโดนเรื่องปกตินี้ทำร้ายอยู่อย่างไม่รู้ตัว Mission to the Moon Good Night ใน อี พี นี้ ขอให้เราช่วยสร้างคืนดีๆ ด้วยปรัชญาญี่ปุ่น โอไบโทริ เพราะคนพิเศษอย่างคุณมีเพียงหนึ่งเดียวบนโลก และนั่นคือหลักฐานยืนยัน ว่าคุณไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ดอกไม้แต่ละชนิด ผลิบานคนละฤดูฉันใด มนุษย์แต่ละคนก็เปล่งประกายไม่พร้อมกันได้ฉันนั้น เนื่องจากเข้าใจความหมายของข้อเท็จจริงนี้เป็นอย่างดี ชาวญี่ปุ่นจึงร่วมกันหยิบยกสำนวนที่แฝงด้วยความจริงข้างต้นนี้มาเรียนรู้ จนในที่สุดก็กลายเป็นปรัชญาสอนใจที่มีอิทธิพลต่อหลายชีวิตในสังคมญี่ปุ่น แล้วแพร่ขยายเป็นวงกว้าง ออกสู่สายตาชาวต่างชาติในท้ายสุด โอไบโทริ คือปรัชญาที่เกิดจากสำนวนญี่ปุ่น ที่สามารถตีความรากภาษาเดิมให้เกิดความหมายใหม่ได้อย่างลึกซึ้ง ประกอบด้วยอักษรคันจิทั้งหมดสี่ตัวด้วยกัน ได้แก่โอ ไบ โท และริ ซึ่งหมายถึงต้นไม้ทั้งสี่ชนิดที่จะผลิบาน ออกดอกออกผลในฤดูใบไม้ผลิ คือซากุระ บ๊วย พีช และพลัมตามลำดับ แม้มองเผินๆ ปรัชญาที่เกิดจากสำนวนนี้ จะแลดูธรรมดา ก็แค่กล่าวถึงพืช อาจไม่ได้มีความหมายเชิงลึกอะไรเป็นพิเศษ ทว่าแท้จริงแล้ว ต้นไม้ทั้งสี่ชนิดนี้ ถึงจะออกดอกออกผลในฤดูใบไม้ผลิเหมือนกัน แต่ก็มีเวลาผลิบานไม่พร้อมกันอยู่ดี ดังนั้นความหมายที่แท้จริงที่สำนวนญี่ปุ่นนี้ อยากจะเตือนใจพวกเราทุกคนก็คือ มนุษย์ทุกคนต่างมีเส้นทางชีวิตเป็นของตัวเอง แนวคิดของโอไบโทริ จึงมุ่งเน้น ไปที่การให้เราตกลงปลงใจกับตัวเองว่า จะไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครอื่น และทำความเข้าใจว่าทุกคนล้วนมีเวลาที่จะได้เบ่งบาน ราวกับดอกไม้เป็นของตัวเอง ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องกดดันตัวเองให้ไปถึงเป้าหมาย หรือจุดที่ชีวิตปรารถนาไว้ จงโฟกัสที่การเติบโตของตัวเองในอดีต กับปัจจุบันว่า กว่าจะมาถึงจุดนี้ เราได้มุ่งมั่น เดินมาไกลแค่ไหน เพราะแต่ละคน ล้วนมีลักษณะเฉพาะของตัวเอง เช่น ความรู้ความสามารถ เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ต้องใช้ระยะเวลาแตกต่างกัน ในการบรรลุเป้าหมาย คุณเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมว่า ทำไมเรามักเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่เรื่อยๆ อย่างที่รู้กันดี การเปรียบเทียบเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ แม้ฟังดูไม่น่าเชื่อ แต่จริงๆแล้ว การเปรียบเทียบก็มีข้อดีของมันอยู่ ในโลกแห่งการทำงาน เราอาจอดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบความก้าวหน้าของตัวเองกับเพื่อนร่วมงานสักคน ซึ่งในขณะเดียวกันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า การเปรียบเทียบนี้ก็สามารถเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี ที่จะกระตุ้นให้เรามีไฟอยากเพิ่มทักษะตลอดจนประสิทธิภาพการทำงาน เพื่อจะได้สร้างผลงานที่มีคุณภาพให้เป็นที่ประจักษ์ อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ทุกคนที่จะใช้การเปรียบเทียบมาผลักดันตัวเองได้ เพราะโดยส่วนใหญ่ก็ต้องมีสักวูบที่เมื่อเปรียบเทียบแล้ว เราเกิดความรู้สึกผิดหวังต่อตัวเองอยู่ดี ในโลกยุคปัจจุบัน การเปรียบเทียบทางสังคมนั้นเกิดขึ้นได้ง่ายกว่ายุคก่อน เนื่องด้วยการรับรู้ผ่านเทคโนโลยี สื่อโซเชียลมีเดียที่ล้ำสมัย ไปจนถึงการใช้วัตถุสิ่งของ เช่น เงิน เป็นเครื่องชี้วัดความสำเร็จ นั่นจึงทำให้ใครหลายคนรู้สึกไม่พึงพอใจ หรือไม่มีความสุขกับชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเอง ทั้งนี้เป็นเพราะการเปรียบเทียบมักเกิดจากสัญชาตญาณการเอาตัวรอด เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะใช้ชีวิตต่อไปในฐานะมนุษย์คนหนึ่งได้อย่างภาคภูมิ ฉะนั้นไม่เป็นไรเลย หากเราไม่สามารถแปรเปลี่ยนการเปรียบเทียบให้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนตัวเองได้ เพราะผลลัพธ์ของการฝืนเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นต่อไปนั้น นอกจากจะสร้างความไม่พอใจในตัวเองหรือความกลัว เช่น กลัวไม่เป็นที่ยอมรับ แล้วก็ไม่มีสิ่งใดที่ถือว่าเป็นประโยชน์อีก ความรู้สึกที่ว่าเราถูกโลกทิ้งไว้ข้างหลัง ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ก็ทำไม่ได้เท่าคนอื่นๆ เป็นเพียงสิ่งที่เราคิดไปเอง เพราะอาจหลงลืมไปว่ามนุษย์ทุกคนล้วนต่างกัน ด้วยเหตุนี้ การเตือนสติตัวเองไว้ตลอด ให้ไม่เผลอไปเปรียบเทียบกับใคร ตามคำสอนของปรัชญาโอไบโทริ จึงนับเป็นวิธีตัดไฟแต่ต้นลมที่ดีที่สุด ทำไมการยอมรับในปรัชญาโอไบโทริ จึงมีความสำคัญต่อการใช้ชีวิต หากคุณถามคำถามลักษณะนี้ เพราะต้องการเหตุผลที่มีความเป็นตรรกะ หลักการรองรับ เพื่อจะได้รู้เท่าทัน และฝึกตัวเองให้รู้จักระงับพฤติกรรมที่ชอบเปรียบเทียบได้อย่างสมเหตุสมผลยิ่งขึ้น นักจิตอายุรเวชหรือนักจิตบำบัดแห่งสหราชอาณาจักร อย่าง Rory Stewart ที่หลายคนอาจรู้จักกันในนามของ The Happy Hope Coach จึงอยากเตือนสติเราทุกคนว่า ตอนที่คุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คุณก็แค่เปรียบเทียบจากมุมมองที่คุณเห็นเท่านั้น คุณไม่ได้เห็นภาพรวม สถานการณ์จริง หรือเรื่องราวระหว่างทางทั้งหมดกว่าเขาจะเดินมาจนถึงวันนี้ แน่นอนว่าหลายครั้ง เราอาจลืมความจริงไปว่าส่วนใหญ่ เรามักเห็นชีวิตคนอื่นในด้านที่พวกเขาอยากเผยให้เห็นเท่านั้น ฉะนั้นสำหรับสจ๊วตแล้ว สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ จึงมีอิทธิพลกระตุ้นให้เกิดการเปรียบเทียบอย่างมาก ซึ่งสิ่งสำคัญที่เราทุกคนควรระลึกไว้ในใจเสมอก็คือ อย่าตัดสินตัวเองจากการเห็นชีวิตของคนอื่น เพราะนั่นเป็นชีวิตเพียงด้านเดียวที่เรารู้เท่านั้น อย่างไรก็ตาม การจะห้ามตัวเองไม่ให้เปรียบเทียบกับคนอื่น บางครั้งก็เป็นเรื่องยาก เพราะสำหรับบางคน แม้จะตระหนักได้ว่าควรเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตามแนวคิดปรัชญาโอไบโทริ แล้วก็อาจยังไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร ถึงจะหลุดพ้นจากพฤติกรรมชอบเปรียบเทียบได้อย่างสมบูรณ์ ด้วยเหตุนั้น สจ๊วตจึงได้แบ่งศิลปะแห่งปรัชญาโอไบโทริออกมาเป็นหกขั้นตอน เพื่อที่ทุกคนจะได้ฝึกฝนและพัฒนาตัวเอง จนหลุดพ้นจากการเปรียบเทียบได้ในที่สุด หนึ่ง ระมัดระวังความคิดที่มีต่อตัวเอง และใจดีกับตัวเองบ้าง สจ๊วตบอกว่าเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีแนวโน้มจะเกิดการเปรียบเทียบ เราต้องหมั่นสังเกตความคิดที่มีต่อตัวเองว่ามันเป็นคำวิจารณ์ ตำหนิติเตียนหรือไม่ ถ้าใช่ มันจะพลอยทำให้เราท้อแท้ หมดกำลังใจไปเสียเอง สิ่งหนึ่งที่พึงระลึกไว้เสมอคือ ความคิดต่อว่าตนเองเหล่านั้นไม่ได้ช่วยอะไรเราทั้งสิ้น ลองนึกกลับกันดูว่า ถ้าคนที่เรารัก เช่น ครอบครัว เพื่อนฝูง คนรัก กำลังเปรียบเทียบตัวพวกเขาเองกับคนอื่นให้ฟัง เราก็คงจะเตือนให้พวกเขาระมัดระวังวิธีคิดแบบนั้น แล้วหันกลับมามองข้อดี หรือจุดแข็งที่มีอยู่ในตัว แทนใช่ไหม เช่นกัน ขนาดเรายังเตือนคนที่เรารักเลย ดังนั้นเราก็ไม่ควรลืมที่จะเตือนตัวเองแบบนั้นด้วยเหมือนกัน สอง หยุดพูดถึงตัวเองในแง่ลบกับคนอื่น จงยกย่องตัวเอง นี่คือสิ่งที่สจ๊วตอยากย้ำกับทุกคน นอกจากพูดจาดีๆกับตัวเองแล้ว เราก็ควรจะต้องจดจำและนึกถึงข้อดี จุดแข็ง หรือชัยชนะที่ผ่านมาของตัวเองให้ติดเป็นนิสัยด้วย หากจะเปรียบเทียบ ก็เปรียบเทียบตัวเราในวันนี้ กับตัวเราในอดีตก็ได้ เมื่อนั้นเราจะเห็นความแตกต่างได้อย่างแจ่มชัดยิ่งขึ้น เพราะคนที่อยู่กับตัวเรา และเห็นทุกย่างก้าว ทุกความพยายามของเราตลอดมา ก็คือตัวเราเองทั้งนั้น ดังนั้นจงภูมิใจในการเติบโต แล้วดูซิว่าเราเดินมาได้ตั้งไกลขนาดไหน การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น มักทำให้เราเผลอละเลยกับความสำเร็จของตัวเองที่ผ่านมา ซึ่งน้อยคนนักที่จะรู้ทันเรื่องนี้ สาม กรองสื่อโซเชียลมีเดียของตัวเองบ้าง ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ายุคนี้ สื่อโซเชียลมีเดียมีอิทธิพลกับคนเรามาก จนแทบจะเข้ามาเป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์อยู่รอมร่อ สจ๊วตจึงแนะนำว่า ปิดเสียง หรือเลิกติดตามบัญชีที่ทำให้คุณเผลอเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับอีกฝ่าย การใส่ใจสื่อที่บริโภคบ้าง สามารถช่วยยับยั้งไม่ให้เราตกหลุมพรางที่จะก่อให้เกิดพฤติกรรมชอบเปรียบเทียบได้ ยิ่งไปกว่านั้น สจ๊วตยังเตือนเพิ่มว่า อย่าลืมว่าเรื่องราวที่เราเสพบนสื่อโซเชียลมีเดีย บางครั้งก็เป็นเนื้อหาเกินจริง สี่ คอยเตือนตัวเองอยู่เสมอ ว่าเราไม่เห็นภาพรวมชีวิตใครทั้งหมด คุณไม่รู้ว่าคนอื่นต้องผ่านอะไรมาบ้าง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้ว พวกเขามีความสุขไหม ฉะนั้นจู่ๆจะมาตัดสินตัวเองง่ายๆไม่ได้ สจ๊วตกล่าว ผู้คนบนโลกโซเชียลมีเดียหลายคนก็แค่อยากจะบันทึกชีวิตตัวเอง และแชร์ให้โลกเห็น ดังนั้นเราอย่าตัดสินหรือวัดคุณค่าตัวเองด้วยสิ่งเหล่านี้ ขืนทำไปก็มีแต่จะทำให้หมดกำลังใจเอาเปล่าๆ เพราะในขณะที่ชีวิตของเราอาจกำลังดำเนินอยู่บนบทที่ห้า ชีวิตคนอื่นที่เรารับรู้มาอาจจะเป็นบทที่สี่สิบของเขาแล้วก็ได้ ห้า กตัญญูต่อตนเอง การกตัญญูต่อตนเอง คือการที่เราหันกลับมาโฟกัสตัวเอง และชีวิตที่กำลังดำเนินอยู่ สจ๊วตแนะนำว่า เราอาจทำได้ด้วยการเขียน หรือจดบันทึกถึงช่วงเวลาสำคัญ หรืออาจเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่พบเจอแต่กลับทำให้เรามีความสุข หากได้ลองจดบันทึกดู เราก็จะพบว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิต ที่ทำให้เราอยากหันมาขอบคุณตัวเองเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้น นอกจากการฝึกกตัญญูต่อตัวเองเป็นประจำจะช่วยเพิ่มแนวโน้มให้เราเกิดความรู้สึกนับถือตัวเองที่สูงแล้ว ยังทำให้เรามีสุขภาพกายและใจที่ดี ไม่เจอปัญหาการนอนหลับด้วย และขั้นตอนสุดท้ายประการที่หก นำความสำเร็จของผู้อื่นมาเป็นแรงบันดาลใจ จงระลึกไว้เสมอว่าถ้าพวกเขาทำได้ แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้ สจ๊วตบอกว่าโดยธรรมชาติแล้ว ทุกการเดินทางมีอุปสรรค และความท้าทาย ดังนั้นให้สร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง ด้วยการเปลี่ยนความสำเร็จของผู้อื่น มาเป็นแรงบันดาลใจที่ผลักดันตัวเรา โดยเริ่มจากการเปลี่ยนมุมมองตัวเอง ค้นหาสิ่งที่เราชื่นชมในตัวผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ จะความเมตตาหรือจรรยาบรรณในการทำงานของคนคนนั้นก็ได้ จากนั้นให้โฟกัสไปที่การสร้างสิ่งดีๆเหล่านั้นในตัวเองบ้าง การหยิบเอาข้อดีของผู้อื่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเรา และมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองต่อไปนี้ จะสามารถช่วยให้เราใช้ชีวิตของตัวเองต่อไปได้อย่างรู้สึกภาคภูมิในท้ายสุด หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะช่วยคุณรู้สึกผ่อนคลาย และหลับสบายขึ้นนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป Good night ครับ